ผมมาอีกที่แล้วนะครับ ลงมาจากวัดพระใหญ่เขาก็จะมีร้าน อาหารที่อยู่ตีนเขาอะไรเงี้ยเนี่ยฝั่งนู้นก็มี แล้วก็ วิวทะเลนะครับอันนั้นก็คือหาดกะตะข้างหลังผมเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ ก็คือหาดกะรน
นู่นกะรนไม่กะตะ
ไหนวะ
นู่นน่ะกะรนนี่กะตะ
อ้าว นี่กะรนครับ ไอ้นี่กะตะ ผมมั่วเอง แล้วก็ สั่งน้ำมะพร้าวมากินนะครับ ดูซิว่าน้ำมะพร้าวที่เนี่ย ลูกเท่าไหร่ วิวก็สวยเนี่ยสวยมากอ่ะข้างหลัง เห็นไหม นี่มันเป็นเนินเขาที่เห็นทะเล สวยนะ ดีมากนะครับที่นี่มันยังเหลือที่ท่องเที่ยวให้แบบว่าไม่ต้องมีรีสอร์ทอ่ะ เพราะว่ารีสอร์ทมันก็เอาไปแดกหมดแล้ว ตรงนี้ก็เหมือนกับว่ายังมีพระใหญ่อยู่เขาก็เลยอนุรักษ์ไว้ ครับ เอ๊ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดีกว่า จะได้เห็นวิวเกาะ สวยๆ ต่อให้
โอ้มองไม่รู้ว่าอันไหนเส้นขอบฟ้าอันไหนทะเลเลยนะน่ะ
น่ะทะเลมานี่เลยพี่มะพร้าวมานี่เลย นี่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 
เข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อย
พี่ ผมขอดูดหน่อยดูดมะพร้าวโชว์ ชื่นใจจริง
ใช่อันไหนไม่รู้ขอบฟ้าขอบทะเล สวยเนาะ ไอ้เพิ่งเคยเห็นนะแถวนี้เพิ่งเคยเห็น
ลูกเท่าไหร่ครับ
50 บาท
50 บาทโอเค ผม
ไม่เท่า300เท่า
แค้นที่ไหน
เดี๋ยวนี่วางนี่ก็ได้ค่ะ
เอานี่นะพี่ตัง
เดี๋ยวจ่ายให้ก่อนถ่ายไปเถอะถ่ายไปเถอะ
ก็50 บาทนะครับมะพร้าวที่นี่ ก็มีนักท่องเที่ยว ฝรั่งเขาก็มาดูพระอาทิตย์ตกกันเมื่อกี้ผมมาไม่ทันนะจริงๆครับมันก็ตกตรงนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าเห็นเนี่ยจะเห็นเส้น เนี่ยเส้นของแสงอ่ะนั่นแหละฮะพระอาทิตย์ก็ตกตรงนั้นอ่ะ สวยมากร้านนี้เขาก็เป็นร้านแบบเล็กๆอ่ะ ร้านเป็นเพิงมีลิงให้ดูด้วย <laughs> สวยดีสวยดีภูเก็ตมีอะไรให้เที่ยวเยอะแยะเลย คนเดียวก็เที่ยวได้นะครับอย่าลืม แล้วเจอกันใหม่ครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ